เดี๋ยวนี้มันยี่ห้ออะไรมันก็เอาของจีนมาขายนะปูนซีเมนต์นี่มีโอกาสมีปูนจีนแดงมาขายไหม
อย่าเรียกว่ามีโอกาสตอนนี้มันก็มีแล้ว
อืม
คือแถวอีสานตอนบนเนี่ยมันจะเรียกว่าปูนจีนก็ไม่ใช่คือมันคือปูนลาวแต่มันเป็นของโรงงานจีนมาทำที่ลาว
อืม อ๋อ
แล้วก็ส่งเข้ามา
อืม
ยี่ห้อหงชื่อ
อ๋อเขาใช้ชื่อยี่ห้อภาษาจีนเลยเหรอ
ไม่เหมือนตาสิงโต
อ๋อตาสิงโต
มันจะมีแถวนครพนมแถวอีสานตอนบนด้านนั้นน่ะแล้วก็ ตัวข้างล่างมันก็จะเป็นโรงงานของจีนเหมือนกันแต่เป็นฝั่งเขมร ยี่ห้อคอนมั้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจคือตอนเนี้ยทั้งลาวทั้งเขมรก็จะมีโรงปูนของตัวเองละแต่ว่าอย่างของลาวเนี่ยมันก็จะมีของ
อืม อืม อืม
SCG ไปตั้งโรงงานเขมรก็รู้สึกจะมี
อืม
SCG อยู่นะ
อืม
เราไม่แน่ใจว่าเขาผ่านคัดกรองศุลกากรมายังไงแต่ก็คงผ่านมาปกติน่าจะมีมอกอยู่
อืม อืมโอเค
ก็เห็นก็ใช้กันอยู่แถวอีสานบนนะ